จุดงาน เสื่องง่ายครับผม
อ๋อลาไปก่อนนึง
ครับผมตะกันแน่ จะแวะโยเยี่ยมลานกำนันตุ้มครับผม
ร้านผลไม้กล้วยให้ไปลองกล้วยให้
อ่า อ่า
กับร้านกาแฟกล้วยกาแฟกล้วย
ร้านร้านกาแฟชาวกล้วยเนาะ
อ่า
ร้านร้านกาแฟสดชาวกล้วย
อ่าพอดี
แล้วก็ร้านผลไม้กล้วยมาให้เนาะ
ดูกุนชิงดูกุนชิงกาแฟ
เลยเลย
กำนันตุ้มครับ
ใส่ใส่
หน่อยก็ไม่เป็นไรพี่ช่างไปเลย
ร้านร้านในกูบนหมู่บ้านล้วนเนี่ย
ไปเลย
บ้านชลีสุคลีสุคลีจากคน
บ้าน บ้านบ้านเถาะเถาะเถาะชลิก
เออ
เถาะชลิก
บวกเข้าไปรูด
อันนี้
ตำบลลัวครับตำบลตรวจวะ
เออตะบนตรวจ
ตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์นะครับ
อันนี้ห้าแล้วเนาะ เอออันนี้ห้าแล้วไม้หนึ่งแล้ว
อืม แต่แปลล่วงครับแปลล่วง
สาม
แปลล่วงก็ไปผลไม้กับแปลกล้องหน่อยเนาะ
กล้วยกล้อง
แปลกล้อง
กล้วยกล้วยให้
แปลกล้องครับโลยี่ห้าบาทในแปลกล้องเจียนเจียนนะแอมไหลแอปเปิ้ลเนเกิด
พี่คิดไปหมดเลย
ไหลเงาะเกิด
ไปเลยนานๆได้มาอุดหนุนกัน
ข้าวปลีด ครับผมเนี่ยโจลูศรีสะเกษ เมืองจันทร์อุทุมพรนั่นนะโจเตาะศรีนรงค์ <laughs> โจแวะ
เมื่อกี้สามกับห้าใช่ไหม
จ้า
เอ่อ
สามกับห้าเป็นแปด
สามกับห้าพี่
แวะจะอุดหนุนร้านชาวกล้วยมาให้ครับผมนะ
ขนมเด็กน้อยกี่บาท
ร้านท่านกำนันเองครับเนี่ยนะ
ร้อยหกสิบอันนี้ยี่สิบ
แวะอุดหนุน
อืม
บาทเป็น
เพชรเพชรเอ็มเด้
ห้า
แอมครัง
เอ็มครั้งอะ
เอ็ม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 
เฮ้ยนี่เอ็มเด้แกเกมเอ็มเด้นะ
เอ็ม
เฮ้ยแกเกมเอ็มหน่อย
เอ็มคลั่ง
เฮ้ยร้านกาแฟผมกาแฟเกิดครับกาแฟสดชาวกล้วยมาให้ครับผมอืม
ใส่กล้วย
กำนันเอง
กล้วยว่าก็ถ้ากาแฟกล้วยก็กล้วยเป็นคนว่า
คือว่า คือว่า <laughs> ขนมมาเกิดครับ
สองร้อยสามสิบ
จ้าลูก
เอ็มเดเพชร
แอ
เอ็ม
เอ็ม
ม
มองกีน่ามองกีน่า
จีน่าจีเนียจีเทียวเนี่ย
กีเนีย กล้วยนาเนี่ยไปกีน่ากล้วยนาต้นไปกีเนียกล้วยซุยกีเนีย
จีเนียเออจีเทียวเนี่ย จีเทียวช่อง
อีทิวช่องจอม
จอมจอม
เฮ้ย ช่องจอม
จอม
ที่ต้นล่อ
อืม ตัวหลัวเพชร จีโตลัว
ต้นล่อ
ดิง
พอดี
พุดดิ้ง
เฮ้ยอะไรเงี้ยเฮ้ยโอ้ย
จีเทียวจีเทียวครับผมจริง
ไปกล้องไปกล้อง
โจโลอุทุมพรครับ แวะ ดุงพิติก
อ่างั้นแน่งั้น
ดุงพิติก
งั้นแน่ต้อง อ่าขอบคุณ โอแซมรุ่งเนาะที่โจแวะเยี่ยม
ครับผม อืม
เยี่ยมเนาะด้วยการเยี่ยม
ก็ถึงโจไปถึงกีช่องช่องช่องจ้อมาแล้ว
จอมทางผ่าน
ทางผ่านพอดีแวะตีขอบ้านพิติกก่อนกุ้ยย่องอะไรเจ้าได้ไปผ่านซีนลงบะ
เอ่อ โจแบบ
ยกกำนันตุ้มเนาะ
แบบ เอ่อโจแบบรถการรถไฟกับสายธรรมดาเนาะมาแวะทุกแวะทุกด่าน
ครับผม แวะแวะตุดานแวะตุดาน
แวะทุกสถานี
แวะถูกท่านนี่ครับผม เออแวะจุดนุน ผลไม้ครับผมแปลล่วงนะเนาะ
ไปลองไปลอง
แปลล่วงแปลล่วง แปลไปล่องแปลล่อง
นาแน่ไปลอง
ให้แปลแปลล่วงเนาะเออครับผมเนี่ยแปลกล้องครับอุดนุน
นะไปล่วงเออ สำเนียงอาจจะ
ไอ้ส้ม
อุดนุนแปลแปลกล้องครับผม
เอาส้มสักโลดิ
อืมอืม
ไหนเกิด
เอาส้มอีกโลนึง
ไรล้วนเนี่ย
ส้มไปส้ม
ส้มโลเท่าไหร่พี่
กระส้ม
สี่ห้าครับ
ไหนไป
กระจ้อย
ไปหยอกกล้วยเนาะ
กระจ้อย
หยอกกล้วย
กระจ้อย
อืม เน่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 มาเน่นายจะไปด่วนกาเหาะเนาะ
กระเนาะ กระเนาะกระเนาะกระเนาะ
กาเหาะครับกุ้ง
กระเนาะกระส้ม
กาส้มเนาะเกิดอากาส้มเนาะไหนกาส้มเลย
กระเนาะกระส้ม
อากาส้มแล้วที่เกิดอาการหรอ
กระชิวชิวหนึ่งกระชิวหนึ่งบีบีผสมกระชิว
กา โอเคเนาะ ไหนมีรวยเนาะเกิดอาการล้วนนะตาเซียวกันนะอย่าไปอาการล้วนเนาะเนาะ
อืม Masuk ya kan
เลาะภาษา
สุมาให้ในยากาส้ม
เอออากาศส้มนี่ต่อต่อต่อกาส้มคือกุ้งเนาะ
กุ้งเออ
แต่ไอปลาซิวเนาะอย่าไปหรอกผสมปลาซิวด้วย
กระชิว กระชิว
ปลาคิวไอ้
กระชิว
ขนมครับเกิดอะไรอะไรอลวงครับเนี่ยกล้อง
ตัวเปรียด
ปลีดเกิดครับผมอืมปลีดเกิด
เอาโลหนึ่งอันนี้เอา
อืมไปไปเงาะไปไปแอปเปิลเกิดครับผม
เฮ็ดไปชั่งเร็ว
แวะจะเยี่ยมท่านกำนัน
อันนั้น
เนี่ยนี่คือ
ครับผม
สองร้อย
แม่ค้าจริง
ครับครับผมอืม ไปจุงกะตำตายทำเนนะครับนะครับผม
ครับครับ